สวัสดีค่ะ มาพบกับน้ำทางช่องสถานีรถบ้านนะคะ คลิปนี้น้ำมีรถเก๋งพรีเมียมคาร์มารีวิวแนะนำให้กับพี่ๆได้ชมกันนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Camry นั่นเองนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ G D โฟร์ เอส นะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบห้า แท้เลยมาพร้อมดีไซน์สวยหรูนะคะ ภายนอกจะตกแต่งด้วยลายเส้นโครเมียมสวยๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างมีในส่วนของตัวสปอตไลท์มาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วด้านในเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะคะสำหรับคันนี้พร้อมกับตัว Daytime Running นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดด้วยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวสีก็สีบางเดิมโรงงานเลย ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ สภาพสวยๆเงาวับเลย มาพร้อมกับตัวล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานนะคะ เป็นขอบ สิบหก จับคู่กับตัวยางมิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าได้ ดีไซน์ภายนอกสวยหรูโฉบเฉี่ยวด้วยลายเส้นโครเมียมนะคะ สภาพสวยๆเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Smart Keyless นะคะ นี่มีกุญแจให้ครบเลย สอง ดอก เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกัน สำหรับภายในของคันนี้นะคะ จะเป็นสีเบจตัดกับตัวสีดำนะคะ แล้วก็ภายในจะเป็นเบาะหนังด้วยสำหรับคันนี้ ในส่วนของตัวถังประตูต่างๆนะคะ สภาพเดิมๆเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบกลมคมชัดนะคะ นี่อันนี้เราหุ้มหนังให้ใหม่นะคะ เป็นสีส้มนะคะ ภายในจะเป็นภายในแบบของปี สิบแปด เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ดีไซน์ด้านในก็จะเป็นลายไม้ด้วยนะคะ ความเดิมซอกต่างๆ น็อตต่างๆ ก็ไม่มีการขยับ ไม่มีการไข นี่ให้ดูรายละเอียดกันแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ พี่ๆท่านไหนหาอยู่แนะนำดูให้จบเลย เพราะว่าน้ำดูพาดูแบบทุกซอกทุกมุมจริงๆ เป็นตัวพุชสตาร์ทนะคะ แล้วก็มีตัวแจ้งเตือนนะคะ แซงมุมอับด้วย ก็ตกแต่งด้วยลายไม้สวยหรูนะคะ สไตล์ของตัว Camry เขาเลยนะคะ มีแอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction นะคะ cruise control นะคะ ตัวนี้ นี่สะดวกสบายเลย เดี๋ยวน้ำให้พี่ๆได้ดูเลขไมล์กันด้วยนะคะ ว่าคันนี้ไมล์วิ่งไปเท่าไหร่กันแล้ว สักครู่หนึ่งนะคะ สตาร์ทรถแป๊บหนึ่ง เรือนไมล์จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะสำหรับคันนี้ สีฟ้า เดี๋ยวน้ำกดเลขไมล์นิดนึงนะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่ารถมีการเช็คศูนย์ตลอดนะคะสำหรับคันนี้ไมล์เยอะนิดนึง แต่รถดูแลถึงนะคะ maintenance ถึงเลยสำหรับคันนี้นะคะ นี่วิทยุต่างๆก็ใช้งานได้ปกติ นี่ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ
นะครับก็ในช่วงสายที่ผ่านมานะครับ
ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบออโต้นะคะ เป็นแบบ Dual Zone นะคะ สามารถแยกปรับอุณหภูมิสองฝั่งได้เลย ไม่ต้องแย่งกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีม่านนะคะ ม่านหลังเป็นไฟฟ้านะคะ มีเสียบ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แล้วก็คอนโซลตรงกลางก็จะเป็นแบบลายไม้ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบขั้นบันได เล่นบวกลบได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ภายในสวยๆนะคะ สภาพสวยเดิมเลยสำหรับคันนี้นะคะ ภายในกิ๊บกิ๊บ นี่ ด้านบนนะคะ มีไฟสองแผนที่เพดานก็สวยนะคะ ตัวนี้สะอาดเลย แล้วก็ตัวภายในตัวเบาะนะคะ หุ้มหนังให้ใหม่เลยเป็นสีส้มนะคะ เป็นสีส้มเบจนะคะ ตัวนี้ปรับไฟฟ้าคู่หน้าได้นะคะ แล้วก็มีตัวที่ชาร์จแบตตรงกลางด้วยนะคะ เมื่อกี้น้ำลืมให้ดูต้องขออภัย แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางพร้อมกับระบบดันหลังนะคะ ความเดิมตัวถังก็น็อตไม่มีการขยับไม่มีการไขสติกเกอร์โรงงานก็อยู่ครบแน่นอน อย่างที่บอกว่าพี่ๆท่านไหนที่สนใจน้ำแนะนำดูให้จบนะคะ เพราะว่าน้ำพาดูแบบทุกซอกทุกมุมไม่กักเลยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจให้กับพี่ๆกันด้วยนะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนที่อยู่ไกลเนาะ ด้านหลังห้องโดยสารด้านหลังนี่สภาพสวยมากนะคะ ภายในสวยๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันหุ้มให้ใหม่แล้วทั้งคัน แล้วก็มีแอร์ด้านหลังด้วยสำหรับตัวคัมรี่เขานะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้ พื้นพรมต่างๆ สะอาดพร้อมใช้งาน ภายในสวยมากนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นม่านใบ อ่า ม่านไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ด้านหลัง แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกข้างนะคะ นี่เลยกระจกข้างก็จะมีม่านเช่นเดียวกันนะคะ แต่เป็นอัตโนมือนะคะ ไม่ได้อัตโนมัติเนาะ นี่ เอาไว้บังแดดด้านข้างนะคะ เหลี่ยมสันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สวยมากนะคะ เหลี่ยมสันดูมี อ่า เป็นมิติมากนะคะ ด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัดลายเส้นด้วยโครเมียมสวยมากนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังอีก สี่ จุดด้วยนะคะ คันนี้เซ็นเซอร์รอบคันเลย แล้วก็สามารถเปิดที่ฝาหลังที่รีโมทได้เลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างมากๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าใส่จักรยานได้คันนึงเลยนะคะ กระเป๋าเดินทางสบายๆ แล้วก็มีช่องเชื่อมต่อกับห้องโดยสารด้านในด้วยนะคะ เวลาเราต้องการหยิบของเล็กๆน้อยๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องลงรถเนาะ อันนี้ก็สภาพเดิมๆนะคะ มาร์คสีเมื่อกี้ตามหัวน็อตต่างๆก็มีให้เห็นชัดเจน เม็ดอาร์คอยู่ครบแน่นอนนะคะ ท้ายเดิมคันนี้ ดูซีลต่างๆนะคะ เม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ มีเม็ดอาร์คกลมคมชัด เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็เม็ดอาร์คกลมคมชัดเช่นเดียวกันนะคะ ดูซีลต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ อันนี้ท้ายเดิมนะคะ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบ นี่มีให้ครบเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังหาอยู่นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับ Camry ตัว สองจุดศูนย์ จี คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบห้า ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็รถเช็คศูนย์ตลอดนะคะ สำหรับคันนี้ เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ตัวถังมอกนะคะ นี่ชมพูสวยๆเลย แผ่นเพจโรงงานนะคะ น็อตไม่มีการขยับ ไม่มีการไข เบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางคู่หน้านะคะ ภายในสวยมาก แล้วก็ซอกน็อตไม่มีไขไม่มีขยับทั้งสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวา ภายในสวยๆนะคะ คันนี้ลายไม้นะคะ สไตล์ผู้บริหารเลยนะคะ รถเก๋งสไตล์ผู้บริหาร สวยหรูมีระดับนะคะ สำหรับคันนี้ ได้ดำนะคะ ดำสีดำคมเข้มเลย เดี๋ยวน้ำพาพี่ๆไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดตัวห้องเครื่องของเขากันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้ห้องเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเดิมโรงงานไม่มีการติดแก๊สนะคะ สำหรับคันนี้เป็นเครื่องตัวใหม่ด้วยนะคะ ฝาสีเงิน เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าพี่ๆสังเกตว่ายังมีเห็นมาร์คสีตามจุดต่างๆ แล้วก็น็อตไม่มีการขยับไม่มีการไขนะคะ ดูน็อตด้านใน ไม่มีขยับไม่มีไขเลย คานเดิมนะคะ ไฟเดิม สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบอยู่เลย ให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ ซุ้มล้อนะคะ เม็ดอาร์คชัดเจน น็อตนะคะ หัวคมเลยนะคะ สำหรับคันนี้มาร์คสีก็เด่นชัดนะคะ ซอกด้านในน็อตไม่มีขยับนะคะ คันนี้ฝากระโปรงเดิมโรงงาน
มา
เม็ดอาร์คอยู่ครบ
ก็
แล้วก็คันนี้ได้ในส่วนของตัวโช้คค้ำฝากระโปรงนะคะ ของ Camry เขาจะเป็นโช้คค้ำฝากระโปรงอยู่แล้วนะคะ ด้วยรถที่แบบสไตล์แบบหรูระดับผู้บริหารนะคะ รถเก๋งพรีเมียมคาร์ สภาพเครื่องยนต์นะคะ นี่ต่างๆ สมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งาน เจ้าของดูแลดีนะคะ เข้าเช็คศูนย์ตลอด ดูเม็ดอาร์คนะคะ ซุ้มล้อต่างๆ คันนี้มี เอ บี เอส มาร์คสีตามจุดต่างๆ ก็ยังมีให้เห็นชัดเจนด้วยนะคะ ปั๊ม นี่ปั๊มโรงงาน เม็ดอาร์ค มาร์คสีอยู่ครบ ฝากระโปรงอีกด้านหนึ่งก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ ปั๊มโตโยต้าก็ชัดเจนเช่นเดียวกัน ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับ Camry คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ชมแล้วสนใจก็ติดต่อน้ำมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ หก สอง หก เก้า หก หก นะคะ ยังไงฝากช่วยกดถูกใจกดแชร์ให้น้ำด้วย แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆค่ะ